ค่ะในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสนะคะ ทางด้านพช.นราธิวาสก็จัดโรงครัวเคลื่อนที่นะคะ เข้าช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยที่จังหวัดนราธิวาสค่ะ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนนราธิวาสนะคะ จัดโรงครัวเคลื่อนที่ช่วยผู้ประสบภัยค่ะ ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสลงพื้นที่ร่วมทำอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัย โดยพัฒนาชุมชนจังหวัดนราธิวาสร่วมกับพัฒนาการจังหวัดนราธิวาสจัดโรงครัวเคลื่อนที่ทำข้าวไข่เจียว ช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสโดยมีจังหวัดนราธิวาสสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนราธิวาสสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดนราธิวาสสำนักงานปกครองจังหวัดนราธิวาสเจ้าหน้าที่และจิตอาสาพระราชทานในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสร่วมประกอบอาหารเพื่อนำส่งไปช่วยเหลือผู้ประสบภัย จากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้นำอาหารจากโรงครัวเคลื่อนที่นำไปมอบให้ผู้ประสบอุทกภัย ชุมชนนราธิวาสณศูนย์พักพิงชั่วคราววิทยาลัยชุมชน ซึ่งมีผู้อพยพมาพักอาศัยรวม 94 คน ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเด็กรวมถึงผู้สูงอายุและมีผู้พิการจำนวน 2 รายโดยผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้เยี่ยมให้กำลังใจ พร้อมนำยามามอบให้แก่ผู้ป่วยที่พักอยู่ภายในศูนย์สำหรับผู้ป่วยติดเตียงบางรายมีแผลกดทับ ทางศูนย์พักพิงได้จัดเจ้าหน้าที่แพทย์และพยาบาลคอยดูแลรักษาพยาบาลในเบื้องต้น
ทั้งนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสได้มีการเน้นย้ำให้ผู้ประสบภัยที่ติดอยู่ภายในบ้าน และกลุ่มเปราะบางที่อาศัยอยู่ด้วยให้รีบประสานแจ้งเจ้าหน้าที่หรือกำนันผู้ใหญ่บ้านเข้าช่วยเหลืออย่างทันที เพื่ออพยพมายังศูนย์พักพิงที่ทางราชการจัดให้สำหรับศูนย์พักพิงวิทยาลัยชุมชนนราธิวาสมีความพร้อมทั้งด้านอาหารและทีมแพทย์ พยาบาลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบล เจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอ คอยดูแลความสะดวกในเรื่องของสุขภาพ หากเจ็บป่วยในกรณีที่มีอาการเจ็บป่วยรุนแรง ก็มีรถพร้อมที่จะนำส่งโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ได้ทันทีเลยค่ะ